ในส่วนของทั้งสองบริษัทนี่นะครับมันมันมีความมั่นคงไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สวัสดีครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับของภูประภารีสอร์ทนะครับอำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็น บรรยากาศคาดว่านะครับตอนแรกนะคาดว่าที่มาเนี่ยก็คิดว่ามันมันจะหนาวเยอะนะครับก็เตรียมเสื้อกันหนาวอะไรกันมาเพียบเลย นะครับแต่ผลปรากฏว่าพอมาถึงแล้วเนี่ยนะครับอากาศก็ ค่อนข้างที่จะธรรมดา นะครับธรรมดามากๆเลย วันนี้นะครับก็ได้มีโอกาสนะครับมา ร่วมงานของกลุ่ม กลุ่มของ network นะครับของเครือข่ายเนี่ย ที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็มีความเขาเรียกฮะ ทำ สมัครสมานนะครับสามัคคีนะครับทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับโดยที่ไม่ได้ยึดติดนะครับกับเครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งนะครับก็ มันก็เป็นแนวคิดนะครับในส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมก็ก็คิดมามาอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวคนเรานะครับจริงๆแล้วเนี่ยเรา สมมุติว่าเราเป็นนักธุรกิจนะครับเราเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยเราถ้าเราอยากจะมีผลประกอบการเยอะขึ้นจากผลประกอบการเดิมที่ บริษัทเดิมอยู่แล้วเนี่ยเราก็ต้องมี บริษัทใหม่นะครับเพิ่มขึ้นมาอีกสักหนึ่งบริษัทนะครับเพื่อที่จะให้มีรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นถูกต้องไหมครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับหลายๆคนนะครับก็จะยึดติดเกี่ยวกับในระบบของการตลาดแบบ network นะครับคุณจะต้องยึดมั่นยึดติดนะครับแล้วก็คิดว่าอะไรครับเป็นม้าลำปางนะครับทำในธุรกิจธุรกิจเดียวนะครับถึงจะประสบความสำเร็จสูงสุดได้และแต่แนวคิดนะครับแล้วแต่มุมมองในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองคล้ายๆกับกลุ่มของ เขานะครับที่เขาคิดแบบนี้นะครับแล้วก็ present มาแบบนี้ดังนั้นนะครับวันนี้ ไม่ว่าตัวเราเองนะครับจะทำธุรกิจอะไร ธุรกิจอะไรเนี่ยเราก็สามารถทำภายใต้กลุ่ม ได้ทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของ network ในระบบการตลาดแบบเครือข่ายเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่ <laughs> บริษัทด้วยนะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่ที่บริษัทด้วยอืมบางบริษัทนะครับก็พอ เราขึ้นตำแหน่ง นะครับขึ้นตำแหน่งผู้นำอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ให้เราไปทำที่บริษัทไหนนะครับก็หมายความว่าเขาจะต้องล็อกเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าตัวเราเองนะครับต้องการที่จะไปทำเนี่ยเขาก็จะตัด รหัสของเรานะครับมัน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 ใช่ไหมล่ะมันใช่ไหมนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมก็เลยมาทำในเรื่องของในระบบ Invest นะครับของการลงทุนในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีบ้างอะไรบ้างก็ มาศึกษาดูนะครับแล้วโดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็น วาย เอ็ก เนี่ยนะครับเป็นระบบของ อาร์ โอ ไอ มันมีการเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของการเงินใน ในระหว่างประเทศนะครับในระหว่างประเทศซึ่ง เป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนเงินนะครับซึ่งเชื่อมต่อเงินในยุคเขาเรียกว่าเงินในยุคของเงินดิจิตอลนะครับกับเงิน fiat เข้าด้วยกันอย่างลงตัวนะครับโดยเรานะครับมาเป็นผู้ที่มาร่วมนะครับลงทุนนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องนะครับให้กับบริษัท วาย เอ็ก นะครับส่วนในตัวที่สองนะครับเพิ่งที่เพิ่มเพิ่งเริ่มต้นเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ WinMax ก็จะเป็นคริปโตเคอเรนซีเหมือนกัน WinMax นะครับเป็นคริปโตเคอเรนซีเป็นในเรื่องของการเทรดนะครับเขาเรียกว่า เอ ไอ เอ ไอ อะไรผมจำชื่อไม่ได้นะไม่เป็นไรนะเพราะระบบระบบการเทรดแบบนี้นะครับก็ คล้ายๆถ้าเปรียบเทียบจากที่ผมเคยเห็นมานะครับเป็นการเทรดแบบ future นะครับเป็นการซื้อสัญญาณขึ้นสัญญาณลง นะครับในช่วงของราคาเหรียญนะครับณเวลา เวลานั้นนะครับโดยเขาใช้อ้างอิงในเรื่องของกราฟที่เป็นหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับมามาอ้างอิงนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับถ้าเกิดว่า เรานะครับซื้อในซื้อขึ้นแต่ในขณะเดียวกันนะครับช่วงนั้นเนี่ยเหรียญมันลงนะครับก็เท่ากับว่าเรา เราเสียนะครับเราเสียแต่ถ้าเกิดว่า ช่วงที่เราซื้อขึ้นเนี่ยนะครับเราเราเหรียญมันขึ้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเราได้แต่ใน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 ระบบเนี่ยนะครับก็หลายๆประเทศที่ใช้กันเนี่ยก็ จะเล่นในเรื่องของการที่จะเทรดเทรดได้เสียกันไปเลยแต่ในในกลุ่มของเราเนี่ยเขาจะทำในรูปแบบของการเทรดแบบ ส่วนต่างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับเราจะซื้อทั้งขึ้นทั้งลงนะครับโดยใช้สอง Account สอง ไอ ดี นะครับในในการที่จะซื้อซื้อสัญญาณตัวนี้นะครับซื้อขึ้นซื้อลงเนี่ย ถูกต้องครับมันก็จะต้องมีไม้ที่ได้และไม้ที่เสียถูกต้องไหม มันก็จะชดเชยกันนะครับ ส่วนในรายละเอียดของการ การเทรดการอะไรอย่างเงี้ยนะครับวิธีการแบบนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลงลึกกันทีหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ต้องเข้ามาเรียนรู้แบบพิเศษเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะเอาไป make money ไปทำเงินกันได้ แต่ถ้าถามมีมีคำถามอีกถามหนึ่งนะครับว่า ในส่วนของทั้งสองบริษัทนี่นะครับมันมันมีความมั่นคงไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องก็ต้องบอกว่านะครับมัน ใน ในส่วนของบริษัทนะครับเราเราก็ไม่สามารถที่จะพูดได้เต็มปากนะครับเพราะว่าอะไรฮะมันเป็นปัจจัยที่เรา ไม่สามารถควบคุมได้ มันเป็นมันเป็นเรื่องของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราลงทุนเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์นะครับยอมรับความเสี่ยงของเงินลงทุนตรงนั้นนะครับแล้วก็เลือกลงทุนนะครับในจำนวนเงินที่เราเนี่ยยอมรับความเสี่ยงได้เท่านั้นเองนะครับ ทีนี้นะครับเราเราเราก็ต้องมาวิเคราะห์บวกกับการการลงทุนว่าเอ๊ะเราระยะเวลานะครับการคุ้มทุนนะครับการการเก็บทุนของเราเนี่ยนะครับจะ เก็บได้ ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับระยะเวลาเท่าไหร่นะครับที่เราจะเก็บทุนได้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องต้องมานั่งวิเคราะห์ด้วย นะครับนี่คือในส่วนของ วาย เอ นะครับซึ่งเป็นปัจจัยนะครับที่เรา ไม่สามารถควบคุมได้นะครับแต่ถ้าถามว่าทำได้ไหมตอนนี้นะครับผมก็มองว่าก็น่าทำกว่าแพลตฟอร์มอื่นนะ ส่วน WinMax เป็นอันที่สองเนี่ย ก็เป็นปัจจัยในเรื่องของการควบคุมไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับก็เกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับบริษัทเช่นเดียวกันก็ต้องเลือกดู แล้วอันที่สองก็เลยนะครับความเสี่ยงที่สองก็คือการผิดพลาดในการที่จะออกไม้เทรดนะครับทั้งสอง Account ของเราเนี่ยนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าคุณจะสูญเสียนะครับทันทีเลยนะครับอย่างรวดเร็วมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณคุณไม่รอบคอบในเรื่องของการออกไม้ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับก็ต้องมาศึกษารายละเอียดเนี่ยให้รอบคอบกันแล้วก็เพื่อป้องกันความผิดพลาดนะครับผมได้ทดลองมาประมาณสิบวันนะสิบวันนะครับเพื่อนๆก็เล่นนะครับเล่นคู่ออยู่ที่ประมาณเจ็ดคู่นะครับสูงสุดถึงวันวันสุดท้ายเนี่ยเจ็ดคู่นะครับเริ่มต้นวันแรกเนี่ยสามคู่ห้าคู่นะครับก็มามาตรงตอนนี้ก็คือเจ็ดคู่เจ็ดคู่เนี่ยก็จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับเอาเอารายรายได้ต่ำๆนะครับสี่สิบถึงสี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับตั้งแต่เล่นมาเนี่ยที่ได้ก็ เป็นรายได้ที่เยอะพอสมควรนะครับถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะครับ ในระยะเวลาการการคืนทุนที่เราจะ อยู่ในระบบตรงนี้นะครับแล้วก็เทรดทุกวันนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วัน นะครับก็ถือว่ารวดเร็วนะครับในการคืนทุนเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราขยันเทรดนิดนึงนะครับแล้วก็เก็บทุนให้เร็วนะครับต่อจากนั้นน่ะมันก็จะเป็นกำไรเนาะกำไรวันละประมาณ สี่สิบเหรียญห้าสิบเหรียญเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เป็นรายได้ที่เยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้นะครับสำหรับตัว WinMax นะครับแล้วก็ ตัว วาย เอ นะครับตัวรายละเอียดนะครับลึกๆนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับก็ inbox ถามเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะตอบคำถามนะครับทุกๆคนนะครับที่สนใจเลยนะครับแล้วก็ นะครับในส่วนทั้งแง่ดีและ ข้อดีและข้อเสียของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับโดยที่ไม่เก๊กไม่กักแล้วก็ไม่ไม่อวยนะครับไม่อวยนะครับโอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับผมนะครับคิม speedplusg ไม่แก่เกินแกงนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ